คาเฟ่ชิลๆที่เรานำมาเสนอในวันนี้ตั้ง2ที่คือ
ที่แรกคือ Memory House และ Carapace
คาราเพส ค่ะตอนนี้พวกเราอยู่ที่
สวัสดีค่ะ Memory House หัวหินเขาเต่านะคะ วันนี้เราจะพามาตะลุยร้านกาแฟในหัวหิน เราจะไป 2 ร้านค่ะ ร้านแรกเป็นจุดที่โอ้โหน่ามาเช็คอิน ใครที่ชอบถ่ายรูปพลาดไม่ได้เลย ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ตามมาเลย ก็ช่วงสายๆหน่อยเนาะพี่เมาส์ไม่ร้อนมาก ไปเดี๋ยวเราไปดูเมนูของร้านกัน เราสองคนก็ได้ไปสั่งเครื่องดื่มซึ่งเช้านี้ก็ต้องกาแฟคนละแก้วสำหรับพี่เมาส์เองกาแฟประจำตัวคืออเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาล <laughs> กินอยู่อย่างเดียวปอมอยากกินกาแฟเย็นค่ะที่ร้านมีความน่ารักก็คือเวลาคนสั่งอาจจะชอบมีน้องหมีอยู่ด้วย
ใช่ แน่ อ่าฮะ
ก็เลยใส่ท็อปปิ้งเข้าไปพี่เพิ่มแค่50
โอ้โห
บาทเขาเป็นวุ้นนะพี่อันเนี้ย
อ๋อเป็นวุ้นเหรอ แตะได้ไหม
ใช่ ได้พี่ คือปกติถ้าอยู่ในจานเฉยๆเขาจะคิดตัวละ69 บาทแต่ถ้าเกิดมาใส่เป็นท็อปปิ้งในเครื่องดื่มก็จะเป็น50
อืม
บาท
ก็น่ารักไปอีกเนาะ
กัดหวน
โอ้โห เป็นไงรสชาติ
มันเป็นวุ้นกะทิพี่อร่อยโอ้ยมีสองสีมีสีชมพู
อุ้ย อืม
แก้วนี้ของช่างภาพนะคะ159 บาทเองค่ะมีน้องหมี
ชานมไข่มุก ส่วนของพี่อเมริกาโน่ร้อนเนี่ยก็ 79 บาทเองรสชาติดี
เป็นยังไงบ้างพี่ เป็นยังไงบ้างพี่ถูกใจไหมกาแฟที่นี่
หอมถูกใจ รสชาติโอเคเลย
ที่นี่นะคะมีเบเกอรี่มีเค้กเยอะมากมายเลยแต่บรรยากาศร้านนี้นะใครที่ชอบถ่ายรูปลงอัพโซเชียลมีมุมถ่ายภาพเยอะมาก
อืม ใช่
เดี๋ยวจะพาไปเดินดูจุดถ่ายรูปนะคะบางจุดนี่เขาจัดเซตไว้ให้น่ารักมากเลยค่ะเป็นเหมือนปิกนิกแคมปิ้งน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม โอ้โห นี่กำลังจะหยดแล้ว
ใช่ ช่างภาพกินก่อนไหม
โอเค
ช่างภาพ
จิบกาแฟเสร็จแล้วไปดูที่ถ่ายรูปดีกว่า
พี่ไม่นั่งเหรอ <laughs> ตรงนี้ก็จะมีประมาณ 2-3 จุด ตรงนู้นก็จะแบบเหมาะกับสาวหวานมากกว่านะพี่นะ นี่ถ้าถ่ายให้ถูกวิธีคือ
อ่ะ
พี่จริงๆต้องถ่ายแมนๆป่ะวะกูดูสาวสาว
ชมรอบๆ อากาศก็ได้ลมจากน้ำนะเย็นดี
มีจุดปิกนิกอีกจุด
ที่จริงรูปทรงแบบนี้จะเห็นได้ที่ญี่ปุ่นโอตารุก็จะแนวๆนี้นะ ไม่
ตอนนี้มีแต่เต่าตะหนุแล้วล่ะค่ะ
เรียนแบบ
<laughs> โอตะหนุ
<laughs>
สรุปได้ว่าตรงนี้ก็คือนอกจากมาแวะกินกาแฟแล้ว รอบบริเวณร้านคาเฟ่ตรงนี้ก็คือมีจุดถ่ายรูปทุกจุดจริงๆค่ะ
ใช่ เยอะมาก ไปน้องบอมเดี๋ยวเราจะพาไปอีกหนึ่งร้าน
ตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่จุดที่2แล้วนะคะ
ค่ะ อ่ะฮะ ติดทะเลดู sea view มาก แล้วก็บรรยากาศที่คาราเพสบรรยากาศดีมาก แล้วก็ใกล้กับจุดแรกเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น ก็คือถ้าใครอยากจะมาถ่ายรูปเนี่ยสามารถมา 2 ร้านได้พร้อมกันเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น
สไตล์นี้บอกให้ความรู้สึกว่าเป็นเหมือน beach club อะไรเงี้ยเป็นสไตล์แบบชายหาดข้างหน้าก็จะเป็นวิวทะเลสวยงามสบายตามากค่ะคุณผู้ชม
ใช่ โอเค เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูเมนู
<laughs> จริงๆ ก็เมื่อสักครู่เราก็ไปสั่งเมนูเครื่องดื่มกันมานะคะพี่เมาส์สั่งเป็นอะไรคะ
ซีโซดาเนี่ยสีเหมือนทะเล
มีคอนเซปต์ส่วนบอมอยากกินแบบผลไม้เบอร์รี่เบอร์รี่ก็เลยสั่งเป็น mix berry นะคะ นอกจากเครื่องดื่มทั่วไปทั้งกาแฟเมนูเย็นต่างๆนะที่นี่ก็จะมีชุดปิกนิกกับพี่เมาส์สำหรับสาวๆที่อยากใส่บิกินี่
เออ
ไปถ่ายรูปที่ชายหาดสไตล์แบบปิกนิกปิกนิกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขามีให้เช่ามีเป็นเซตเลยเซตหนึ่ง590
จ้ะ
บาท ซึ่งจะเป็นเซตมีผ้าปูมีตะกร้าเป็นพร้อมถ่ายรูปเขาจะเสิร์ฟพร้อมเครื่องดื่มด้วยเราจะ
อือฮึ เดินไปก็เป็นทะเลแล้ว
ใช่นิดเดียวเองเนี่ย
นั่งแบบว่า
ใช่
soft drink เบาๆนั่งดูทะเล่ชายหาด
ใช ที่สำคัญต้องบอกไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ทางทีมงานเจอไปแล้วค่ะเพราะว่าทุกคนเป็นสังคมไร้เงินสดค่ะมีใครพกตังเงินสดมาเลยก็คิดว่าอาจจะแบบโอนได้พร้อมเพย์ได้หรือแบบรับบัตรอย่างนี้ได้
เออ อือฮึ
แต่ที่ร้านนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะรับเงินสดอย่างเดียวนะคะโชคดีค่ะตอนนี้ช่างภาพเขาก็มี500สุดท้ายค่ะก็เลี้ยงพวกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ต้องพกเงินมา นั้นนะคะ
เอาล่ะพี่เมาส์ตอนนี้ก็น่าถึงเวลาที่เราต้องกลับกรุงเทพกันแล้วแหละพี่
ใช่เที่ยวมาหลายที่แล้วกินจนอิ่ม
คาเฟ่ชิวๆที่เรานำมาเสนอในวันนี้ตั้ง2ที่คือ
ที่แรกคือ Memory House และ Carapace
คาราเพส จริงๆก็ประทับใจคนละแบบอะค่ะ
เป็นคนละสไตล์มาวันเดียวได้2ที่แน่นอน
ก็ เป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆ
เข้ามาเลยซอยอะไรนะ
ทางเพจเราหัวหิน101สำหรับวันนี้เราก็ต้องลาคุณผู้ชมเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวหรือไปกินอาหารที่ไหนก็อย่าลืมติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะสำหรับเทปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย